สวัสดีครับผมพี่โฟนนะครับ
สวัสดีค่ะหนูน้องไอริสนะคะ
วันนี้เราจะมารีวิว
ไข่
ไข่
คาเวียร์
หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากกิน ชื่อร้านอยู่ตรงนี้ครับร้านโอมากานิสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะครับ ต้องใช้ช้อนมุกเปิด โอเคได้แล้ว ว้าวหน้าตาคาเวียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ว้าวน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ 1 2
น้องขอกินชิมด้วยพี่โฟน
อร่อย ตาน้องนะครับ 1 2อร่อยไหม
อร่อย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกินกับขนมปังกันนะครับ ชึบชึบ เราจะมากินกันนะครับ1 2ไข่คาเวียร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย รอบนี้เราจะมาลองเอาคาเวียร์กับขนมปังกับไข่กุ้งมาลองมาผสมกันนะครับ ตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็น่ากินแน่ครับ เราจะมาลองกินกันนะครับ 1 2
ไข่ข้าวแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าใครอยากกินนะครับนี่นะครับชื่อร้านโอมากาเนสนะครับ หาซื้อกันได้นะครับ กระปุกนี้นะครับเริ่มที่900กว่าบาทนะครับ
อร่อยจังเลยอ่ะ
น่าจะกินได้ดูนะครับ
อีกมันอีกมัน ไข่ของหนูก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
นะครับดูนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย